โอเคนะครับเพื่อนๆ EP นี้จะเป็น EP พิเศษนะ คือว่าเมื่อกี้นี้เราไป แคมปิ้งที่เดอะไอแลนด์มานะแล้วก็เรามาแวะที่ แทน Aquarium Phuket โอเคเราไปซื้อตั๋วกันเราไปดูข้างในกันว่าเขามีอะไรบ้างโอเคผู้ใหญ่2เด็ก1ครับ
เท่าไหร่นะคะ
3 ขวบครับ
ถูกต้องค่ะ160 บาทจ้ะ
160 บาท ค่าตั๋วก็แค่160 บาทนะผู้ใหญ่2 คนนะฮะเด็กไม่คิดนะ บุ๊กตัวอะไร นู้นตัวนู้นตัวอะไร ตัวอะไร นี่ ตัวอะไรนี่ ใช่แล้วถูกต้องแล้วนี่ปลาฉลามขอบคุณนะครับขอบคุณครับ บุ๊กไปเลย ไป เพื่อนๆตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนี่ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะทุกคน นี่เป็นปลาแม่น้ำ โอ้ตัวใหญ่เริ่มเลย นี่เพื่อนๆสัตว์ดึกดำบรรพ์เลยนะนี่ปลาจระเข้ไล่เฮ่เป็นไงล่ะ นี่นะครับเพื่อนๆทุกคนมันคือปลาดุกไฟฟ้า แต่ไม่เท่าปลาไหลไฟฟ้านะแต่ก็ช็อตได้เหมือนกันนะ โอเค พี่บุ๊กทำอะไรครับ ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ตัวอะไรเต่าถูกต้อง โอเค อันนี้อะไร อันนี้ตัวอะไรไหนดู
นี่ไงงู
นี่มีเปลือกแข็งเต็มตัวมีฝา อันนี้น่าเป็นเพียงนะพวกเพียงเอาอันนี้ตัวอะไรไหนเปิดดูดิ
ว้าว
โอ้ โอ้ นี่ปลาสิงโตนะที่ของมันมีพิษด้วยนะเพื่อนๆนี่ระวังไว้เลยเวลาเราไปดำน้ำดูปะการังอะไรอย่างเงี้ย ดูสิตัวอะไร เห็นเดินไปดูสิตัวอะไรลูก ว้าว เพื่อนๆคือปลาหมอทะเล โอ้โหตัวใหญ่จัมโบ้ คือแบบว่าอควาเรียมภูเก็ตอ่ะมันน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยมันมีแต่ของแปลกๆนะเพื่อนๆ นี่ครับจะเป็นแบบว่าห้องขายของที่ระลึกนะ แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยมีพวกเต่าปลาโลมามีตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย แอร์เย็นด้วยแล้วก็มีแบบว่าเสื้อผ้าผ้าเป็นผ้าบาติกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเสื้อ handmade นี่นะ ก็มีของเล่นเด็กเล่นทราย แล้วก็มี ของ เต็มเลยในอควาเรียมภูเก็ตนะเพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะ สนับสนุนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปข้างนอกต่อแล้วเราไปจบคลิปข้างนอกกันโอ้เยกดอีกแล้วกดอีกแล้ว พี่บุ๊กกดอีกแล้วมีเหรียญเปล่า ดิดอีกลูก โอ้ได้ยัง
มันไม่ได้จี
ได้ยัง โอ้ได้ทีเหรอ
หมา
ไหนหมามาดูดิ
นี่ไง
นี่ไง
ไม่ใช่หมา แล้วมันไม่ได้
<laughs> เอาพี่บุ๊กหยอด เอาพี่บุ๊กหมุน เพื่อน EP นี้เป็น EP พิเศษนะโอเคเราก็เสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วเจอกัน EP หน้า บาย